ประชุมร่วมกับ ยี่สิบห้า ตัวแทนภาคเอกชน เพื่อหารือแนวทางแก้ปัญหาเศรษฐกิจ พร้อมขอให้ทุกฝ่ายนะคะ ให้ความมั่นใจกับการทำงานของรัฐบาล และร่วมมือกันเพื่อสร้างประเทศ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยพลอากาศเอกประจินจันตอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ในฐานะหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจ คณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.และพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ รองหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจ ได้เปิดบ้านเกษะโกมล หารือร่วมกันกับตัวแทนภาคเอกชน ยี่สิบห้า ราย เช่น สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมจังหวัด สมาคมธนาคารไทย ถึงภาพรวมเศรษฐกิจ พร้อมรับฟังปัญหาอุปสรรค และข้อเสนอแนะการดำเนินธุรกิจ การหารือนะคะใช้เวลานานกว่า เจ็ด ชั่วโมงค่ะ โดยรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุว่านายกรัฐมนตรีได้ฝากให้กำลังใจภาคเอกชน และคาดหวังให้ปีนี้เป็นปีที่ทุกฝ่ายจะร่วมมือกันเพื่อสร้างอนาคต พร้อมนำบทเรียนทั้งปัญหาและอุปสรรคในปีที่แล้วมาปรับปรุงแก้ไข ขณะเดียวกันได้ให้ความมั่นใจถึงการทำงานของรัฐบาลที่กำลังเดินตามโรดแมพที่วางไว้
ก็เขาก็มั่นใจว่า หลังจากใน ภาคของการดูแลความสงบเรียบร้อยในปัจจุบันนี้มีทิศทางที่ค่อนข้างชัดเจนว่ามีความสงบก็ทำให้เกิดความมั่นใจไปได้มากพอสมควร ส่วนในเรื่องของการปฏิรูปการเมืองท่านนายกก็เน้นย้ำว่าในการปฏิรูปทุกเรื่องในกระบวนการแม่น้ำทั้งห้าสายทั้งหลายเหล่านี้ทุกอย่างเดินไปตามรถแมพ แล้วท่านก็ไม่ได้ต้องการที่จะเอ็นเอียงเข้าฝั่งหนึ่งฝั่งใด
สำหรับการหารือร่วมกับภาคเอกชนครั้งนี้นะคะ เป็นไปตามกรอบของคสช.ในด้านของการดูแลเศรษฐกิจและธุรกิจต่างๆ เพื่อนำไปเป็นประโยชน์ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ